เราไปลุ้นกันต่อค่ะ เริ่มต้นใหม่2ตะกร้านะคะ เพราะว่าวันเชื่อว่าป่านี้นะคะ มันจะต้องมีเยอะกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาแค่นิดเดียวเองนะคะ เราเจอกลุ่มเมื่อกี้ แต่ว่าป่ามันค่อนข้างจะ ไม้สนมันเตี้ยนิดนึงค่ะ แล้วก็ต้องลอดๆก้มๆกันไปนะคะ มาลุ้นกันจ้า ขอให้เจออีกหนึ่งกลุ่มนะคะ แบบเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าป่ามันสวยมากเลยดูนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เมนให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ตามไปชมกันจ้า เหมือนเจอมันปูสีเหลืองเลยค่ะอุ้ย เห็นไหมคะ มันจะเป็นกองดินแบบนี้ค่ะ มันเป็นป่าใหม่ ที่เขาปลูก ต้นสนแล้วมันเริ่มโตนะคะ ใช่จริงๆด้วยค่ะ เห็ดเหลือง Kantarell จ้า โชคดีโชคดีจ้า นี่ เห็นไหมคะพี่น้อง เหลืองเลยจ้า คิดว่าจะไม่เจอมันปูสีเหลืองแล้วค่ะ นี่ละเห็ดท้ายฤดูพออากาศมันหนาวเหมือนเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะหงิกหงิกงองอ เก็บไปสะสมกับเมื่อวานจ้าวันนี้จะได้ไปขายแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศมันมืดโรงงานรับซื้อเห็ดเปิด6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็มันถ่ายคลิปให้ดูไม่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าถ่ายได้ก็จะทำนะคะวันนี้ นี่เห็ดมันปูสีเหลืองกิโลละประมาณ350 บาทเมืองไทยค่ะ ส่วนสีน้ำตาลนะคะ ตอนนี้กิโลละประมาณ200 บาทจ้า วันเป็นคนเก็บขายที่ขายได้เก็บได้น้อยที่สุดค่ะ เพราะว่า คุณสามีไม่สนับสนุนให้อยู่ในป่านานนะคะ ก็จะเข้าได้แวบๆอย่างช่วงนี้คือไม่สนับสนุนให้เข้าป่าเลย วันปั่นจักรยานมาเองนะคะ มันก็จะแบบได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะจุดเริ่มต้นของเรานะคะ ครึ่งชั่วโมง อันนี้คือไปป่าที่คนเดินเยอะมากๆค่ะ ก็เลยได้เท่านี้นะคะ ส่วนมันปูสีเหลืองเพิ่งเริ่มต้นจ้า มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้มากน้อยแค่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้วันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ตามไปชมกันจ้า มาเจอแบบ กลุ่มน้อยๆค่ะ โอ้ยนี่ แล้วก็ขาเหลืองๆ กลุ่มเล็กๆเองจ้ะ มาเจอกลุ่มนี้อยู่ในใบไม้แห้งนะคะ มีไม่กี่ดอกแต่ว่าดูให้ดูดอกเขาค่ะว่า ดอกเขาสวยมาก อุ้ย กลีบเปราะมากดูขาด กลีบดอกขาดเลยค่ะ เห็นไหมคะนู่น เจอหนึ่งกลุ่มน้อยๆนะคะ เขาขึ้นใกล้ๆกับ คู่แฝดเห็ดทัดนู่นค่ะ อันนู้นไม่ใช่เห็ดทัดนะคะ อันนั้นเป็นคู่แฝดนะคะ เห็ดทัดหรือเห็ดดำ นี่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันจ้ะ นี่นะคะ ลักษณะดอกของเขาสีคล้ายๆกัน แต่เขาแบบจะอวบน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่เห็ดทัดนะจ๊ะ เริ่มเน่า มาเจอเห็ดสองสีเลยจ้า ทั้งมันปูสีน้ำตาลและ มันปูสีเหลืองนะคะ นี่สีน้ำตาลอยู่นี่นะคะ นี่เซอร์ไพรส์สุดก็สีเหลืองนี่ละจ้า ว้าว สวยค่ะ เกิดใกล้กันเลยค่ะ มันปูสองสีเลยนะคะ เก็บสีเหลืองก่อน <laughs> ตื่นเต้นกว่านะคะ ถึงจะมีน้อยก็ตาม นี่ เริ่มฉ่ำน้ำมากเลยค่ะ ฝนตกหนักไปหน่อยจ้า สองดอกค่ะ นี่ ตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นสีเหลืองนะคะ โอ้ย โอ้ดอกใหญ่ยักษ์มาก ได้แต่ดอกนะคะ ขานุ่มไปหมดแล้วค่ะ โอ้ย กลิ้งเลย หลุดมือ อันนี้เละมาก เอาไม่ได้แล้วส่วนมันปูสีน้ำตาลนะคะ นี่ กลุ่มไม่ใหญ่มาก แต่ก็ได้ว้าวอยู่นะคะ นี่จ้า อุ๊ย ไม่ใช่ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ใหญ่อยู่นะคะ ดูจ้ะ มันเกิด กับใบไม้แบบนี้เลยค่ะ ได้ว้าว ได้ว้าวอยู่จ้า นี่ ดอกสวยๆค่ะ ดูดอกนี้ใหญ่มาก โอ้โหขา ได้ยินเสียงกรอบไหมคะ ขาแบบกรอบมากนู่นอยู่กับตอไม้ด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดมันปูสีน้ำตาลตรงนี้กันจ้า นี่จ้า ถึงจะเป็นแบบกลุ่มไม่ใหญ่ว้าวนะคะ แต่ วันว่าได้เต็มตะกร้าแน่เลยค่ะ จุดนี้ มันกระจายค่ะ ก็จะตัดทีละดอกแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็มันรวบไม่ได้ค่ะ รวบตัดเป็นกำๆไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นดอกๆ เดี๋ยวนะ หากลุ่มใหญ่ๆก่อนสิ ไม่มีเลยจ้ะ มันจะกระจายเล็กๆนะคะ นี่ แต่ว่าดอกใหญ่มาก นี่ ดูนะคะ อีกค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บนะคะ มันค่อนข้างจะรกนิดนึงจ้ะ มันรกแล้วก็ชันมากเลยค่ะ มันเป็นทางลงเขาแบบนี้นะคะ นี่โอ๊ย ความ ทรงตัวไม่ดีแล้วจ้ะ การทรงตัวเริ่มเสื่อมแล้วนะคะ เพราะอายุมาก นี่นะคะ ชันมากเลยค่ะ เรียกว่าอะไรล่ะคะ ไหล่เขาค่ะ นี่ดูกลุ่มนี้กัน ดอกจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนเลยค่ะ ออกครีมครีมเลยนะคะตรงนี้ สีเดียวกับใบไม้เลยจ้าจุดนี้ เหมือนเขาจะพรางตัวด้วยนะคะ มองหายากเลยจ้ะ แล้วก็เกิดกับหญ้าเวลาเก็บใส่ถุงมือแบบนี้นะคะ จะติดหญ้าขึ้นมาด้วยค่ะ ลุ้นกันค่ะ จุดนี้เอาแค่1ตะกร้าพอนะคะ ดูจ้าไม่น้อยนะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นสีเดียวกันกับใบไม้เลยค่ะ อุ้ย เกิดกับหญ้าจะเก็บยากนิดนึงค่ะ ใบหญ้ามันคมมากนะคะ มันจะเกี่ยว ดอกขาดหมดเลยค่ะ อุ้ย ทับเละเลยค่ะ มองไม่เห็น <laughs> ดู ทับเละไปหมดเลยข้างหลังค่ะอุ้ยชันเข่าแบบเต็มที่นะคะ ชันเข่าตรงดงเห็ด ดอกแบบดอกเล็กแล้วก็ต้นอ่อนมากเลยค่ะ ต้นก้านเขาเรียกว่าอะไรคะ ขามันนะคะ เล็กมาก เกิดพื้นที่ต่างกันหน้าตามันก็ต่างกันด้วยนะคะ เห็ดดำ สวีเดนเรียกมันปูสีน้ำตาลนะคะ มีคนถามว่าทำไมวันเก็บเห็ดสวีเดนนอร์เวย์คือช่องมาดามบ้านนามี2คนนะคะ ก็คือวันกับพี่อ้อยค่ะ วันอยู่สวีเดนแต่วันทำงานที่นอร์เวย์นะคะ บางทีก็เข้าป่านอร์เวย์ค่ะ ส่วนพี่อ้อยนะคะ อยู่นอร์เวย์จ้า ก็จะเก็บเห็ดนอร์เวย์มาแชร์กันนะคะ ซึ่งในพื้นที่ที่พี่อ้อยอยู่เนี่ยมันมีเห็ดหน้าตาแบบที่ไม่ได้เก็บขายแบบนี้เยอะเลยค่ะ วันก็เลยอยากถ่ายทอดจากพี่อ้อยให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะคะแต่ปีนี้เห็ดทางนอร์เวย์มีน้อยมากเลยจ้ะ ทุกคนนะคะก็เลยได้เห็นคลิปจากวันเป็นหลักนะคะ ประกอบกับที่วันโดนพักงานจากโควิดด้วย แต่ปกติแล้วเราสองคนน่ะจะมีคลิปลงที่ช่องมาดามบ้านนานะคะ แต่ว่าหน้าคลิปก็จะบอกว่ามันเป็นเห็ดนอร์เวย์หรือว่าเห็ดสวีเดนค่ะ ก็ฝากติดตามชมและให้กำลังใจพี่อ้อยและวันด้วยนะคะ สองสาวบ้านนาค่ะ ที่แบบพาหาอยู่หากินเก็บเห็ดเก็บผักอะไรแบบนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า มาลุ้นกันต่อจ้า ตะกร้านี้นะคะ ขอแค่เต็มตะกร้า ขอแค่ตะกร้าเดียวจ้า อุ๊ย ตรงนี้ก็มีค่ะ มาลุ้นกันว่าจะได้พอเต็มตะกร้าไหมนะคะ ดูค่ะ สีมันกลมกลืนกับใบไม้มองหาแทบไม่เจอเลยจ้า เห็นเห็ดไหมคะพี่น้อง นี่มาดูเห็ดกัน ต้องเดินแล้วก็ก้มดูเลยค่ะ เพราะว่า สีมันสีเดียวกันกับใบไม้ ดูนะจ๊ะลุ้นกันจ้ะว่าอันไหนใบไม้อันไหนเห็ดค่ะ โอ้ย น้ำหนักเกินค่ะ เหยียบกิ่งไม้หัก นี่ค่ะ มันจะมีเศษหญ้าขึ้นมาด้วยค่ะ หญ้านี่มันจะไปเกี่ยวดอกเห็ดขาดค่ะ ดูสิคะ แต่ละดอก มืออยู่ไหน กล้องอยู่ไหน หมดยัง โอ้ย สีกลมกลืนกับใบไม้มาก ดูจ้ะ ไปกันต่อไม้กันค่ะ
ดูเห็ดค่ะ
แบบนี้รวบได้ หนึ่งช่อจ้า หลุดมือด้วยค่ะ 2-3 ดอก ขอ1ตะกร้าเท่านั้นนะจ้า ลุ้นกันจ้า ถ้าไม่ได้1ตะกร้าไม่กลับบ้านนะคะ ดูตรงนี้บ้างจ้า ออกมาจากใบไม้แห้งหน่อยนะคะ มันแบบล้าตะสายตามากเลยค่ะ มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ เดี๋ยววันกลับไปเก็บตรงใบไม้แห้งอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> มันล้าค่ะ เพราะว่ามันต้องเจอที่มันอยู่ในป่ามอส
มาจองเห็ด
แบบนี้ค่อยเก็บสบายตาหน่อยค่ะ นี่ เหมือนแบบแอบมาพักสายตานิดนึงจากใบไม้แห้งนะคะ แต่มันอยู่ใกล้ๆกันค่ะ เดี๋ยวเราเก็บกลับไปเก็บตรงใบไม้แห้งเมื่อกี้อีกนะคะ ถ้ามันอยู่กับมอสนะ <laughs> มันเขียวๆแบบนี้ค่อยสบายสบายตาหน่อยค่ะ นี่จ้า แล้วก็เก็บง่ายด้วยค่ะ เวลามันเกิดกับมอส นี่สะอาดค่ะ มาดูใต้ตอไม้นะคะ โอ้ย เข้าไปได้ไหม ดอกใหญ่มาก หลุดเองเลยนะคะ ยังไม่ได้ตัดเลย นี่ค่ะ กลับมาที่ใบไม้แห้งเหมือนเดิมค่ะ โอ้โห มันมองเห็นเห็ดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันเดินไปหาที่เขียวๆเก็บก่อน ดูเขาขึ้นกระตอไม้ สวยมากค่ะ แต่ว่า <laughs> มันเกิดกับใบไม้ มันมองแล้วมันล้าตามากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เวลาอยู่กับตอไม้สวยมากเลยจ้า แต่ว่าขามันเล็กมากจ้ะ ขาผอมค่ะ ดูจ้าตรงนี้ใครเห็นเห็ดบ้าง สีไปกับใบไม้มาก นี่กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มแรกจ้า เราดูสีเขากับสีใบไม้ อุ้ย <laughs> โยนล้น โยนออกนอกตะกร้าค่ะ นี่ค่ะ กลุ่มนี้ของเรานะคะ กลุ่มที่เก็บแบบตรงใบไม้แห้งเมื่อกี้ ได้ครึ่งตะกร้าแล้วค่ะ ขอแค่1ตะกร้านะคะ มาช่วยกันลุ้นจ้า ตะกร้าใหญ่ไหมเหรอคะ ดูจ้ะ โอ้ย นี่ได้ประมาณ1กิโลแล้วค่ะ เต็มตะกร้านี้ก็2กิโลนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้ไหมนะคะ ตามไปชมกันจ้า เจอมันปูฝรั่งค่ะ ดูเขาเกิด สีเหลืองนะคะ อุ้ย นู่นด้วยค่ะ นู่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกัน ชื่นใจเลยจ้า อุ้ย <laughs> ขา ชุ่มน้ำมาก ต้องจับเบาๆ แต่ดอกเขาสวยนะคะ เพียงแต่แบบว่าเขาเกิด ในมอสที่มันอยู่ใกล้น้ำค่ะ โอ้ย ดอกสวยจ้า ดอกใหญ่มาก ก็ยังได้อยู่นะ นี่ เอามุมไหนมุมนี้ จ้า เจอเหลืองๆอีกแล้วค่ะ มีรอยคนเก็บไปก่อนแล้วด้วยนะคะ อันนี้คือแบบที่เขาเหลือไว้ แล้วมันโตค่ะ กลีบแตก เรามาเจอเห็ดมันปูจ้า นี่ค่ะ อุ้ย เหลืองปากทางกลับบ้านเรานะคะ มาดูกันค่ะว่าจะได้กี่ดอก ท้ายฤดูแล้วค่ะ มันก็จะแบบ ไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่นะคะ ที่เจอคือแบบที่เขาเหลือไว้ให้ค่ะนู่น ดูจ้า โอ้ย ก็ยังดีนะคะ เก็บตรงนี้ก่อนจ้า เก็บตรงนี้ก่อน นี่ อุ๊ย ยังมี กลุ่มหนึ่งน้อยๆ นี่ มอสบังอยู่นะคะเมื่อกี้ แล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ สรุปว่า ตะกร้าที่3เราเนี่ยได้ไม่เต็มเลยนะคะ เอาตามนั้นจ้า แล้วก็ได้เห็ดมันปูมา น้อยหนึ่งค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เดินป่าได้ไม่นานแล้วค่ะ 2-3 ชั่วโมงเหนื่อยมากเลยจ้ะ แล้วเดี๋ยวเราปั่นจักรยานกลับบ้านอีกจ้า แต่ป่านี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาได้อีกนะคะ ที่ลึกๆที่ตั้งใจจะเข้าไปยังไม่ได้เข้าเลยค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจค่ะ ทำงานอีก5 วันเลยนะคะ กว่าจะได้หยุด ไม่แน่ใจว่าเขาจะยิงสัตว์หรือยังค่ะ อันนี้เละไปแล้วค่ะ สรุปตะกร้านี้นะคะ ใกล้ถึงจักรยานแล้วค่ะ เดินไปอีกประมาณ 10 นาที ถ้าเราไม่โชคดีเจอแจ็คพอตระหว่างทางนะคะ เราจะได้ครึ่งตะกร้า ยอมแพ้ค่ะ มันเหนื่อยมากเลยค่ะ วันนี้เข้าป่าได้แป๊บเดียวเองนะคะ ได้ยินเสียงรถไหมคะ เราอยู่ใกล้ถนนละ แล้วก็ได้เห็ดเหลืองมาน้อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปสะสมกับเมื่อวานที่เราเก็บนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นนะคะ โรงงานเปิด 6 โมงเย็นมันจะพาไป ขายเห็ดกันค่ะ เก็บเห็ด2วันมาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้จะได้เยอะแค่ไหนนะคะ อันนี้ได้1กิโลจ้ะ เดี๋ยวให้ดูตอนเย็นสะสมนะคะ ว่าเราจะได้เยอะไหม สำหรับวันนี้นะคะ เก็บเห็ด2วันไปขาย วันต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดติดตาม กด Subscribe เมนไลค์เป็นกำลังใจให้กับวันมากๆค่ะ เจอกันอีกทีวันหยุดหน้าเลยนะคะ เพราะว่าวันทำงานยาวมากๆเลยค่ะ หยุดอีกทีก็จะพาเข้าป่า ถ้าเขายังไม่ยิงสัตว์นะคะ เพราะช่วงนี้เขาใกล้จะยิงกวาง ยิงหมู ยิงกวางมูสกันแล้วค่ะ ช่วงนั้นก็จะได้ยินเสียงแบบเสียงปืนในป่าค่ะ เราก็ยังเข้าป่าได้ต้องใส่เสื้อสีเขียวนะคะ สะท้อนแสง แต่ว่าวันก็จะไม่ค่อยเสี่ยงเข้าป่านะคะ ก็ต้องลุ้นกันอีกทีว่าจะได้พาไปไหมนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายค่ะ